ขอบคุณคุณมากเลยนะที่แต่งงานกับผม และยังย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันอีก ทำไมต้องขอบคุณด้วยล่ะคะ ก็เราเป็นสามีภรรยากันแล้วนี่ ย้ายมาอยู่บ้านเดียวกันมันแปลกตรงไหน ถ้าเป็นครอบครัวอื่นก็คงไม่แปลก แต่นี่ครอบครัวของผมเพิ่งเสียแม่ไปได้ประมาณ3 เดือนกว่า แปลกตรงไหนคะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดานะ เกิดแก่เจ็บตายเป็นเรื่องธรรมดาอย่างที่คุณว่าแหละ แต่ที่ไม่ธรรมดาก็คือแม่ของผม ฮะ อะไรของคุณเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว คนตายจะไม่ธรรมดาได้ยังไงคะ ก็ตอนที่แม่ยังมีชีวิตอยู่ แม่ห่วงผมมากแทบไม่อยากให้ผู้หญิงคนไหนเข้าใกล้ผมเลย ก่อนที่แม่จะตายเขาก็คงคิดแหละว่าสักวันหนึ่งผมต้องแต่งงาน เขาก็เลยเขียนกฎเหล่านี้ขึ้นมา เพื่อที่จะได้รู้สึกว่าตัวเองไม่ได้ไปไหนจากผม ถึงกับต้องเขียนกฎเลยเหรอคะ ใช่ และนี่คือกฎที่คุณต้องปฏิบัติตาม รับไปสิ ค่ะ แม่ฮะ ผมพาภรรยาของผมมาไหว้แม่แล้วนะฮะ นี่นะเหรอภรรยาของลูกชายฉัน สวยไม่ได้ครึ่งหนึ่งของฉันตอนสาวๆเลย ลูกนะลูกจะมีเมียทั้งที หาได้ดีกว่านี้ไม่ได้แล้วหรือไง สวัสดีค่ะคุณแม่ หนูขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ เชอะเอากองไว้ตรงนั้นเลยยะ คุณคะ ฉันได้ยินเสียงผู้หญิงแก่ๆพูดตอบรับฉันด้วยค่ะ ผมว่าคุณคงหูฝาดไปแล้วแหละ ที่นี่มีแค่ผมกับคุณสองคน ส่วนแม่ของผมเขาตายไปแล้วนะ เขาคงพูดอะไรไม่ได้หรอก ฉันคงหูฝาด ผมว่าคุณลองอ่านกฎดูดีไหม ค่ะ จดหมายที่เธอกำลังอ่านคือกฎการเป็นลูกสะใภ้ของฉัน ถึงแม้ว่าฉันจะตายไปแล้ว แต่ดวงวิญญาณของฉันก็ยังรักและเป็นห่วงลูกชายของฉันมากกว่าสิ่งใด ตอนฉันยังมีชีวิตอยู่ ฉันกับลูกชายตัวติดกันตลอดเวลา ถึงเธอจะเป็นภรรยาของลูกชายฉัน ก็อย่าได้คิดว่าจะพรากลูกชายไปจากฉันได้ หากเธอแต่งงานกับลูกชายฉัน และรักลูกของฉันจริง ก็ต้องรับกฎเหล่านี้ให้ได้ กฎข้อที่1ห้ามเธอแตะเนื้อต้องตัวลูกชายของฉันเป็นอันเด็ดขาด คุณคะ แค่กฎข้อที่1ฉันก็งงแล้ว เราเป็นสามีภรรยากันนะคะ ทำไมจะแตะเนื้อต้องตัวกันไม่ได้ นั่นน่ะสิ ถ้าฉันไม่ทำตามกฎของแม่คุณจะเกิดอะไรขึ้นคะ ก็จะโดนแบบนี้ยังไงล่ะ นี่แน่ โอ๊ย คุณตบหัวฉันทำไมอะผมเปล่านะ ผมยืนนิ่งเป็นหินเลย แล้วใครตบหัวฉัน หรือว่าจะเป็นฝีมือแม่ของผม ฉันเอง <laughs> แม่ฮะ อย่าทำภรรยาผมแบบนี้สิ แค่นี้ถึงกับต้องตบหัวกันเลยเหรอเนี่ย ก็บอกแล้วว่าแม่ห่วงผมมาก งั้นคุณลองอ่านกฎข้อต่อไปดู ทุกครั้งที่กินข้าวต้องจุดธูปอัญเชิญดวงวิญญาณของแม่ให้มากินด้วยเสมอ และต้องจัดอาหารสำหรับ3ที่เท่านั้น อะไรเนี่ย ตายแล้วยังจะกินข้าวอีก แม่คะ หนูเตรียมอาหารเสร็จแล้วนะคะ มาทานข้าวกันค่ะ ดูสิทำอะไรมาให้ฉันกินเนี่ย หวังว่าแม่จะชอบอาหารที่หนูทำนะคะ กฎข้อที่3 หากลูกชายและลูกสะใภ้ไปเที่ยวกัน2คน ต้องพกรูปแม่ไปด้วยเสมอ คุณคะฉันว่ากฎข้อนี้มันเกินไปแล้วนะคะ ถ้าพกรูปคนตายไปไหนมาไหนด้วยมันจะดูแปลกๆไหมอะทำไงได้ล่ะคุณก็ในเมื่อมันเป็นกฎที่แม่ผมเขียนไว้ ใช่แล้ว เพราะตัวฉันก็อยากไปเที่ยวกับลูกชาย เหมือนตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ กฎข้อที่ 4 หากเข้านอน ต้องเอารูปแม่เข้าห้องนอนไปด้วย และให้วางรูปแม่ไว้ตรงกลางระหว่างเตียงนอน เพราะแม่ต้องการจะนอนข้างๆลูกชาย เหมือนตอนที่เขายังเป็นเด็ก จำไว้นะว่ากฎทั้งหมด ลูกสะใภ้ต้องปฏิบัติตามให้ครบทุกข้อ หากฝ่าฝืนไม่ทำตาม ฉันจะเป็นผีมาหลอกไม่ให้ได้หลับได้นอนเลย แต่ถ้าหากทนไม่ไหวทำตามกฎไม่ได้จริงๆ ก็ให้เลิกกับลูกชายของฉันซะ และออกจากบ้านหลังนี้ไป
แบบนี้แหละฉันชอบ ฉันจะได้อยู่ข้างๆลูกชาย
นอนนะลูกนะ เดี๋ยวแม่ร้องเพลงกล่อม เจ้านกกาเหว่าเอ๋ย ไข่ไว้ให้แม่กาฟัง โอ๊ย ฉันไม่ไหวแล้ว นี่มันกฎบ้ากฎบออะไรเนี่ย ฉันแต่งงานมาเป็นภรรยาของคุณนะ แล้วดูแม่คุณสิ ตายไปแล้วยังจะห่วงลูก ถึงกับตั้งกฎอะไรก็ไม่รู้ขึ้นมา ฉันคงอยู่กับคุณไม่ไหวหรอก แตะเนื้อต้องตัวกันก็ไม่ได้ ไปเที่ยวด้วยกันก็ไม่ได้ นอนด้วยกันก็ต้องเอารูปแม่มากั้น ฉันอยู่ในสภาพแบบนี้ไม่ไหวแล้ว
ใจเย็นๆสิคุณ
อีกอย่างคุณโตแล้วนะ ยังจะมาตามใจคนตายอีกเหรอ
ทำไงได้ล่ะ ก็บอกแล้วไงว่าแม่ผมรักผมมาก
หน่อยเนี่ย แกกล้าขึ้นเสียงใส่ลูกชายฉันเหรอ นี่แน่ โอ๊ย
คุณเป็นอะไร
ฉันว่าผีแม่ของคุณต้องตบหัวฉันแน่เลย ฉันไม่อยู่กับคุณแล้ว นับจากนี้เราเลิกกัน
ไม่นะคุณ อย่าไป
ไปซะได้ก็ดี ฉันจะได้อยู่กับลูกชายฉันสองคน